สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัญญาณัฐ ทุ่งจันทร์นะคะ รหัส 6541109927 นะคะ วันนี้จะประมาณค่าผลเฉลยนะคะ โดยใช้วิธีของออยเลอร์นะคะ ดิฉันได้กำหนดสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่ 1 นะคะ เป็น y diff เท่ากับ x กำลังสองบวก 4x ลบ y นะคะ และได้ให้ y 0นะคะ เท่ากับ 1 และ h เท่ากับ 0.1 ตามโจทย์นะคะ ผลเฉลยแม่นตรงของปัญหานี้ค่ะได้ให้เป็น y เท่ากับ 5x กำลังสองบวก 8x บวก 3 และลบ tan x นะคะ นำนะคะสมการเชิงอนุพันธ์อันดับที่1นะคะมา เขียนในรูปแบบของออยเลอร์และได้ให้กำหนด h เป็น 0.1 เนี่ยจะได้เป็น y ที่ i บวก1นะคะเท่ากับ 0.1 y ที่ i บวก 0.1 x ที่ i ยกกำลังสองและ บวก 0.4 x ที่ i นะคะ โดยที่เมื่อนำมา สร้างตารางนะคะ เราจะได้ว่า เรากำหนดให้ค่า x อะค่ะอยู่ในช่วง0ถึง1ตามโจทย์นะคะว่าค่า i ก็จะเป็น 0 1 2 3 4 5 6 7 9 ไล่ตามนี้นะคะ โดยที่0ถึง1ตัวนี้ตามโจทย์นะคะ แล้วที่ค่า h เป็น 0.1 นะคะ ซึ่งเราก็จะมาเริ่มหาผลเฉลยแม่นตรงกันเลยนะคะ ก็คือจะเท่ากับนะคะ 5 คูณกับ ช่องนี้นะคะ b 1 3นะคะ ยกกำลังสอง บวกกับ 8 ที่คูณอยู่กับ b 1 3เช่นเดียวกันนะคะ แล้ว บวก3ลบ tan นะคะ b 1 3เช่น นะคะจะได้ค่าออกมาเป็น 3 หลังจากนั้นเราก็คลุมแล้วก็ดึงได้เลย ก็จะได้ค่าออกมาตามนี้นะคะ หลังจากนั้นจะมาหาผลลัพธ์โดยวิธีของออยเลอร์บ้างนะคะ ก็จะมี แทนในสมการนี้นะคะ 0.9 yi บวก 0.1 xi ยกกำลังสองบวก 0.4 xi นะคะ โดยที่ x เป็น 0 นะคะ เรากำหนดไว้ว่าได้ 1 นะคะ ก็ใส่ นะคะหลังจากนั้นก็มาหาของที่ x ที่ i เป็น 0 นะคะ x เป็น 0 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.9 คูณ b 1 4นะคะ บวก 0.1 คูณกับ x i ยกกำลังสองนะคะ ก็จะเป็น b 1 4ยกกำลังสองค่ะ แล้วบวกด้วย 0.4 ที่คูณกับ b 1 4เช่นเดียวกัน จากนั้นก็จะได้ค่าออกมาเป็นตัวนี้นะคะ 3.4 จากนั้นคลุมนะคะ แล้วเราก็ดึงลงมา ได้ตามนี้เลยนะคะ โดยค่าผิดพลาดสมบูรณ์นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ absolute ของผลเฉลยแม่นตรงนะคะ ลบด้วยผลเฉลยที่ได้จากวิธีของออยเลอร์นะคะแล้วก็จับ c13 ลบ d13 ได้เป็นค่านี้ออกมานะคะแล้วหลังจากนั้นเราก็คลุมแล้วก็ดึงได้เลยค่ะ เราก็จะได้เป็นค่านี้ออกมานะคะ โดยที่นะคะที่ x เท่ากับ 1 เนี่ยนะคะผลเฉลยแม่นตรงก็ได้เป็น 14.44259228 ผลเฉลยให้จากวิธีออยเลอร์ก็จะเป็น 13.4983335 นะคะ แล้วค่าผิดพลาดสมบูรณ์นะคะ ก็จะเป็น 0.94 นะคะ 259228 นั่นเองค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ